เมื่อคืนนี้ค่ะตามเวลาประเทศไทยนะคะเผลอแป๊บเดียวไปซนกันอยู่ที่ Amsterdam เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะรวมไปถึงนี่พี่ลิสเขาพาสมาชิกคนที่ 5 มาด้วยนะคะแหม มีมากับพี่หมีนะคะ ที่เขาบอกว่าโรงเรียนอนุบาลหมีน้อยนี่คือของจริงเลยนะคะ เพราะดูแต่ละคนสิคะซุกซนเหลือเกินนะแอดถามคำเดียวอย่างนี้ต้องมีใบขับขี่สากลแน่นอนนะคะ เพราะว่า สาวๆขี่รอบโลกแล้วนะคะ หลังจากติดใจเจ้ารถกระเป๋าอัตโนมัติเนี่ยนะ ไม่ยอมเดินอีกต่อไปเลยนะคะ ซึ่งความน่ารักก็คือพี่ซูค่ะ หลายคนจะเห็นอ้าวพี่ไม่เคยขับรถเลย ก็ต้องบอกว่าพี่บอกเลยว่าไม่ถนัดจริงๆ อะไรที่มันแบบสองล้อต้องประคองตัวอย่างนี้นะคะ ไม่โอเค แต่ว่า ด้วยความน่ารักสดใสนะพึ่งพากันของสาวๆ ก็จะรับพี่ซูขึ้นท้ายตลอดนะคะ ซ้อนคันนั้นทีคันนี้ที เห็นแล้วก็เสียววาร์ปแทนนะคะ ล่าสุดเพลงทอลลี่ค่ะ เก่งมากนะทุกคน รอจังหวะพอน้องแชง ประกาศนะ next song นะคะ พอทำนองขึ้นก็พร้อมกับไหลลงมาด้านหน้าเวทีนะคะ แล้วก็มาที่จุดพิกัดพอดีเป๊ะเลย เพื่อเริ่มต้นร้องเพลงนะคะ น่ารักมากๆค่ะ เจนนี่ก็หันไปพยักหน้าให้พีนะคะ ว่าพีซ้อนคันนี้ได้เลยจ้านะคะก็จะได้แบบสนุกด้วยกันไปนะคะ เป็นโมเมนต์ที่แบบ น่ารักจัดจ้านมากนะทุกคน แอดก็มี 2 มุมให้ดูกันนะคะ ว่าอะไรจะแสบซนขนาดนั้นแหมส่วน หนูลิสเราก็กอดซะแน่นเลยนะคะ กอดคนขับซะแน่นขนาดนี้กลัวอันตรายหรือคิดถึงกันแน่นะ แอดก็ไม่มั่นใจนะ ส่วนบลิง Amsterdam ค่ะก็เชียร์เฮ้เฮ้อยู่ข้างล่างอย่างนี้นะคะ มีค้อนบงกันคนละอันสองอันก็โยกกันใหญ่ค่ะ โอ้สาวๆนี่ก็น่ารักมากนะคะ ดูสิ ก็มีช็อตเจนนี่นะคะ สไลด์ด้วยขาเปล่าด้วยนะคะ ไม่รู้รถเจนนี่เป็นอะไรนะคะ ก็น้องก็ใช้ขาทีบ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 มา คือแต่ละคนนี่อ้าเอ็นดูมากนะ ไม่มีใครห้ามใครจริง ๆนะคะสำหรับสมาชิกวงนี้นะ
ส่วนหนูลิสของเราค่ะก็เปรี้ยวอมหวานมาตั้งแต่รอบ sound check เลยนะคะ มากับเสื้อสีชมพูอย่างนี้ แต่กางเกงยีนเท่ๆนะคะ แล้วก็ใส่หมวกตามสไตล์ของน้องนะคะ ทั้งเก๋เพิ่มความอบอุ่นด้วยนะ แล้วก็โชว์ไหล่เบาๆไปเลยนะคะ เย้ายวนแม่ๆกันไปค่ะ ก็ต้องบอกว่ามีความอนิเมะจัดเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าผมข้างหน้าของน้องเนาะก็น่าจะเป็นวิกเนาะถูกตัดออกทั้งสองฝั่งเลยนะ ก็เลยยิ่งทำให้โอ้โห นึกว่าอยู่ชิบูย่าฮาราจูกุไปอีกนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆค่ะ แล้วก็พอใส่เสื้อสีหวานแบบนี้นะ ก็เข้ากับไมค์สีชมพูพิงค์เลยทีเดียวนะคะ มีหลายโมเมนต์ค่ะ โดยเฉพาะโมเมนต์กอดเจ้าแชยองนี่คือยังไงก่อน คือยังไงก่อนนี่ แน่นขนาดนี้เลยนะคะ happy แล้วตัวเองก็ขายาวนะคะ นั่งก็ต้องขอน้องก็ต้องหดขาให้ดีนะ เพราะว่าเดี๋ยวขาจะลากพื้นใช่ไหมก็ขายาวกว่าใครก็เพื่อนเลยอะนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะ นอกจากจะทำให้เราคิดว่า เอ๋ นี่มันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมแล้วหรือเปล่านะคะ ก็คือนี่มันงานวันเด็กชัดๆค่ะ แต่ละคนโอ้ยวิ่งเล่นกันให้จ้าละวันนะลูกนะลดลดพลบพลบมาหมดนะคะ นี่มันวันเด็กนะคะ เปลี่ยนเวทีระดับโลกให้เป็นสนามเด็กเล่นต้องยกให้ Blackpink ค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะต้องบอกว่างานนี้ดีต่อใจน้องลิสมาก เพราะว่านอกจาก Blink Amsterdam นะคะ จะแบบแรปเก่งแรปดุนะแข่งกันแรปกับนักร้องไปเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่าน้องลิสของเราเจอคู่แข่งที่สูสีดูดีกุ๊กกูมากๆเลยนะคะ ก็คือพี่หมีของเรานี่เองนะคะ ก็ต้องบอกว่าลิซ่าก็แรปใส่ค่ะ โอ้โห พี่หมีนี่ก็คือท่าไม่เบาเลยทีเดียวนะคะ บอกเลยว่าเจอคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อแล้วจริงๆนะคะ ก็เต้นแข่งกันไปเลยสิคะแล้วน้องลิสก็ดูจะปลื้มมากๆนะ เข้าไปกอดไปอะไรพี่เขานะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่แดนเซอร์คนไหนนะคะ ก็ลงทุนมากแล้วก็สร้างสีสันมากๆเลยให้กับเวทีรอบนี้นะคะ ก็กลัวใจมากที่จะเซอร์ไพรส์กันขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะคะ จะไม่ห้อยโหนโจรทะยานอะไรไปมากกว่านี้แล้วใช่ไหมนะสำหรับสาวๆนะคะ เป็นมีมเยอะจริงๆค่ะ ก็ดีใจที่ทุกคนนะคะ World Tour นี่ถือว่าเป็นงานที่หนักมาก แต่ทุกคนทำงานอย่างมีความสุขแบบนี้ แล้วก็ ไม่ต้องเก่งอะไรค่ะ เป็นตัวของตัวเองอย่างนี้ ก็เป็นที่รักมากๆแล้ว แล้วก็ยิ่งทำให้หลายคนแบบ ฉันชอบวงนี้แหละ ไม่เหมือนใครจริงๆแหละฉันไม่เหมือนใครแล้ววงฉันก็เหมือนไม่เหมือนใครอะไรประมาณนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะอ๋อเมื่อวานใครที่ทักไลน์เรื่องเสื้อมาแอดขออภัยจริงๆติดธุระนะคะ แต่ว่าทยอยตอบแล้วเนาะขออภัยในความล่าช้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนอ๋อแล้วก็อีกเรื่องนึงสำหรับคนที่ pre-order hood เอาไว้รุ่นเกาหลีที่มีคำว่า บอลพิงเยอะๆข้างหลังนะคะ ตอนนี้รอบเรือกำลังเข้ามาแล้ว เพราะว่าต้องขออภัยคือรุ่นเนี้ยออเดอร์เยอะจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสั่งได้ในรอบหลังเรือก็จะเข้ามาช้านะคะ ก็มีลุ้นว่าจะมาถึงปลายเดือนธันวาคมหรือต้นมกราคมนะคะ แต่ไม่ได้ลืมกันนะสำหรับคนที่ pre-hood เอาไว้นะคะ เดี๋ยวมีความคืบหน้าแล้วแอดจะมาแจ้งนะคะ ขอบคุณมากจริงๆค่ะทุกคนนะคะที่ติดตามกัน วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ